พื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็ได้มีการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ เนื่องจากทั้ง 3 หลังคาเรือนนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีความยากจนนะคะ แล้วก็ประสบกับปัญหาทางด้านร่างกายและสุขภาพค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดได้ลงพื้นที่ไปเพื่อส่งมอบความสุขในพื้นที่เขตตำบลท่าเสาตำบลวังดิน และตำบลถ้ำฉลองอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน 3 รายด้วยกัน ได้แก่นายน่วม เล่ายี นายแหวง อ้นนาค นายสมชัย รุ่งมานะคะ ซึ่งทั้ง 3 รายเป็นผู้ที่มีฐานะยากจน แล้วก็เป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐนะคะ คือความจำเป็นขั้นพื้นฐานนั่นเองนะ เดิมเนี่ยสภาพบ้านก็ชำรุดทรุดโทรมไม่ถูกสุขลักษณะอนามัย ห้องน้ำห้องท่านะคะ ก็ไม่เป็นไปตามที่สาธารณสุขกำหนดนะคะ ก็มีรายได้ในครัวเรือนจากการรับจ้าง ซึ่งไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่มีอยู่ โดยได้ใช้งบประมาณในการสร้างบ้านเนี่ยหลังละ 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับในปีงบประมาณปีพุทธศักราช 2565 นะครับเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้มีการจัดทำโครงการสร้างหรือว่าซ่อมแซมบ้านยากไร้ประจำปี 2565 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษารวมจำนวนอยู่ที่ 32 หลังคาเรือนนะครับวงเงินอยู่ที่ 124,000 บาทเศษๆครับ
ค่ะก็เป็นนอกจากจะเป็นเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีสุขแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ยังเป็นเรื่องของการทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
ใช่แล้วครับเชื่อว่ารอยยิ้มของพวกเขาเนี่ยจะต่อเขาเรียกว่าเป็นความสุขที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้ดำเนินชีวิตต่อไปในสังคมของเรานะครับคุณผู้ชม